ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไล่เรียงกันมาตั้งแต่จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ แล้วก็มุกดาหารนะครับสำหรับบรรยากาศการค้าขายตามแนวชายแดนที่ค่อนข้างเงียบเหงา วันนี้ลองจับตารอบทิศเนี่ยลองไปจับตาเรื่องของชีพจรการค้าชายแดนที่จังหวัดนครพนมกันต่อหน่อยนะครับ คือที่นี่ที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยลาวเนี่ยเขาอนุญาตให้รถบรรทุกสามารถขนส่งสินค้าข้ามแดนได้นะครับ แต่ว่าสำหรับท่าเทียบเรือ แล้วก็จุดผ่อนปรนการค้าที่มีมากถึง 4 แห่ง ซึ่งเป็นจุดที่ผู้คนใช้ข้ามไปมาหาสู่กันเพื่อซื้อขายสินค้ายังคงถูกปิดมานานกว่า 2 ปีครับ นี่คือสภาพปัจจุบันของท่าเทียบเรือหรือที่ชาวบ้านเขาเรียกว่าท่าด่านครับ อยู่ริมแม่น้ำโขง เขตเทศบาลเมืองนครพนมครับ อยู่ตรงข้ามกับเมืองท่าแขก แขวงคำม่วนประเทศลาว หลังปิดมานานกว่า 2 ปี จากภาพพอไปดูใกล้ๆ พบว่าอาคารสำนักงานเหมือนถูกปล่อยทิ้งร้างครับ ไม่มีการดูแล ซึ่งหากเป็นช่วงก่อนโควิด -19 ก็จะมีชาวลาวแล้วก็ชาวเวียดนาม ใช้เรือข้ามฟากมาจับจ่ายซื้อสินค้าฝั่งประเทศไทยกันคึกคัก เช่นเดียวกับการปิดจุดผ่อนปรนในพื้นที่ 4 อำเภอชายแดนนะครับ ทั้งที่อำเภอบ้านแพง แล้วก็อำเภอท่าอุเทน อำเภอเมืองนครพนม และอำเภอธาตุพนม ก็ส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการเดินเรือข้ามฟากไทยลาว คนที่เขาจำหน่ายสินค้าตามตลาดจุดผ่อนปรนไทยลาว แล้วก็ร้านจำหน่ายเครื่องอุปโภคบริโภค แรงงานแบกของรับจ้างรายวันก็กระทบ คนขับรถ3ล้อรับจ้างก็กระทบ เพราะว่าไม่มีงานมาเกือบ 2 ปีครับ
มีการกระจายรายได้ในจังหวัดภายในตัวจังหวัดนครพนมเองนะฮะทั้งพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดสดเอ่ยและก็รถสามล้อเครื่องเอ่ยหรือแม้แต่คนที่อยู่ในตัวเมือง พนักงานกรรมกรขนย้ายสินค้าพนักงานเรือก็จะมีการกระจายรายได้ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้เขาเรียกว่าเป็นผู้ใช้แรงงานประจำวันหลังจากโควิด -19 มาปุ๊บนะฮะวันที่ 18 มีนาคม 2563 เนี่ยทางจังหวัดได้มีคำสั่งปิดด่านท่าเรือเทศบาล ซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะถึง 2 ปีละ ไม่มีกิจกรรมใดๆเกิดขึ้นในการค้าขายระหว่าง นครพนมกับท่าแขกนะครับทำให้ พี่น้อง บ้านเรานะครับกระทบ กันโดยทั่วหน้า
ในปัจจุบันสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 3 นครพนมคำม่วนยังคงห้ามเดินทางเข้าออกนะครับอันนี้หมายถึงบุคคลครับ ยกเว้นรถบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศที่เดินทางไปขนส่งสินค้าที่แขวงคำม่วนประเทศลาวได้ ซึ่งปีที่แล้วถ้าไปดูยอดการส่งออกเนี่ยฮะผ่านด่านพรมแดนแห่งนี้สูงกว่า 124,000 ล้านบาทนะครับ 3 อันดับแรกที่ส่งออกกันก็คือผลไม้เครื่องดื่มชูกำลังโคและกระบือครับแต่ชาวจังหวัดนครพนมเองเขาตั้งข้อสังเกตแล้วครับว่ามูลค่านับแสนล้านต่อปีเนี่ยชาวบ้านเขากลับไม่ได้ประโยชน์จากการค้าระหว่างประเทศ เพราะว่าก็เป็นการส่งตรงไปจากพื้นที่กรุงเทพมหานคร แล้วก็จังหวัดชั้นในผ่านบริษัทชิปปิ้งเท่านั้นนะครับ หลายๆจังหวัดที่เราได้นำเสนอไปเราเห็นภาพสะท้อนสิ่งที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดนนี่เป็นโจทย์สำคัญเหมือนกันนะครับว่าหน่วยงานรัฐบาลเองจะมีความพยายามในการไปเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านเพื่อที่จะผ่อนคลายมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการตามแนวชายแดนอย่างไรได้บ้างครับ